ครับมาลองดูเครื่อง Keyer ของท่าน เอ ว าย ครับชุดคิด <laughs> ประกอบเสร็จละ <laughs> ไม่รู้จะได้ความไหม <laughs> เริ่มเลยครับ <laughs> เอาใช้ได้ครับใช้ได้
ฮัลโหลแม่หยี
ลืม repeat ลอง
ฉันวารุณี
repeat ดู
ฉันจะไม่มีทางเสียให้กระเป๋าให้รักฉันได้ กระเป๋านี้เป็นทั้งหมดของฉัน เขารักฉันมากเลยนะแม่หยี ฉันตัดสินใจแล้วว่า
ลอง repeat ไหม
ต่อไปนี้ไป
อ่า work ครับ
ฉันจะไม่ใช้เลี้ยงฉันครึ่งหนึ่งเพื่อประชดกระเป๋าอีก ฉันไม่ถือว่านี่คือของขวัญวันเกิด ที่ฉันให้กับตัวเอง
เพิ่มความเร็วครับ นี่จะไหวไหม อ่าโอเค work ครับ stop หยุด อ่า
ฉันคิดว่าเธอจะเจอกันกับเลี้ยงแล้วแหละแม่หยี
โอเค คราวนี้ก็หากล่องใส่อย่างเดียว โอ้โห สุดยอดครับ ท่าน Echo two one A O
เพราะเธอ รู้ว่า
Y ครับ ชุดคิด ครับ จากใน บี คิว ครับ
เลี้ยงคือคนที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด